ในค่ำวันนั้นวาสิฏฐียืนอยู่ที่ลานอโศกเพียงคนเดียวบิดาของตนและสาตาเคียน พร้อมทหาร พร้อมอาวุธ3คนได้เดินเข้ามาเมื่อเข้ามาใกล้ตนเห็นคนหนึ่งเป็นชายที่ร่างกายล่ำสันใหญ่โตหน้าตาดุร้ายน่ากลัวมือถูกมัดไว้ข้างหลังข้อเท้าทั้งสองถูกสวมด้วยหุ่งเหล็กที่หนักหน่วงมีโซ่ล่ามจากหุ่งเหล็ก จากที่ข้อเท้ามาถึงหุ่งเหล็กที่คอก่อให้เกิดเสียงเหล็กเสียดสีกันทุกการเคลื่อนไหวนอกจากนี้ยังมีโซ่คล้องกับหุ่งเหล็กที่คออีก2เส้นที่ทหารถือไว้ที่คอมีพวงดอกยี่โถสีแดงคล้องไว้ห้อยลงมาถึงอกอันเป็นสัญลักษณ์ของนักโทษที่จะนำไปประหารชีวิต ตนก็ทราบได้ทันทีว่านักโทษนี้คือใครแม้พวงดอกยี่โถนี้จะปกคลุมพวงนิ้วหัวแม่มือที่คล้องคออยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่งก็ตาม ซึ่งก็คือองคุลิมานหัวหน้าโจรผู้เลื่องชื่อลือนามในตอนนั้นสาตาเคียนกล่าวออกมาว่าเจ้าองคุลิมานจงเล่าต่อหน้าสตรีผู้สูงศักดิ์ท่านนี้ให้ฟังซ้ำอีกสิว่าเรื่องที่เจ้าเล่านั้นเกี่ยวกับชายที่เป็นเจ้าของสร้อยเส้นนี้เป็นอย่างไรพร้อมกับชูสร้อยแก้วที่ร้อยเครื่องรางพลอยตาเสือขึ้นมาองคุลิมานพูดด้วยเสียงอันน่าหวาดกลัวว่าชายผู้นั้น ไม่ได้ถูกเราเอาชีวิตแต่ถูกจับตัวไว้ และต่อมาถูกจัดการตามกฎของ เราแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังเหมือนกับบิดาของตนได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้ ขณะที่ได้ฟังตนได้พิงต้นอโศกอยู่จึงพยายามเอาสองมือจับลำต้นไว้ให้แน่นเพื่อพยุงตัวไม่ให้ล้มลงแต่ตนก็ตอบกลับไปแบบเสียงแข็งว่าองคุลิมานแกล้งพูดไปตามที่สาตาเคียนกำหนดมาจากนั้นองคุลิมานจึงก้าวออกมาแล้วบอกให้ตนดูพิธีสัจจกิริยาจากนั้นมองหน้าขึ้นฟ้าแล้วกล่าวด้วยเสียงดังว่าข้าแต่พระแม่เจ้าผู้กำราบเสือพระแม่เจ้าแห่งราตรีผู้มีงูเป็นมงกุฎ ประดับเศียรข้าแต่พระแม่กาลีผู้เป็นเทพเจ้าแห่งโจรพระแม่ได้นำข้าพระเจ้าฝ่าฟันอันตรายมานับครั้ง ไม่ถ้วนขอได้สดับฟังคำขอของข้าพเจ้าการที่ข้าพเจ้าไม่เคยว่างเว้น จากการทำพลีบูชาพระแม่เจ้าการที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามกฎซึ่งพระแม่เจ้าได้กำหนดไว้หากข้าไถ่ไม่มาตามกำหนดเวลาก็ให้เอาชีวิตเชลยผู้นั้นเสียแล้ววางร่างนั้นไว้ในทางสาธารณะจากที่พระแม่เจ้าได้อยู่เคียงข้างข้าพเจ้าในตอนที่ได้รับความเดือดร้อนแสนลำบากข้อความนี้เป็นจริงเพียงใดด้วยอำนาจแห่งความจริงตามที่กล่าวมาขอให้พระแม่เจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์ปลดปล่อยตัวของข้าพเจ้าจากโซ่ตรวนที่พันธนาการไว้ให้ข้าพเจ้าได้เป็นอิสระหลุดพ้นจากเงื้อมือของเหล่าศัตรู ในที่แห่งนี้ด้วยเทินทันทีที่องคุลิมานกล่าวจบลงก็ใช้แรงกระชากโซ่ตรวนอย่างรุนแรงเสียงโซ่เสียดสีกันไปมาแล้วแขนขาขององคุลิมานก็หลุดพ้นจากพันธนาการสำเร็จทหารสองคนที่ถือโซ่อยู่ด้านหลังก็โดนกระชากมา โดยหัวกระแทกกันจนล้มลงมานอนสิ้นสติกับพื้นและก่อนที่ใครจะทำอะไรได้องคุลิมานก็กระโดดปีนข้ามกำแพงไปอย่างรวดเร็วมีแต่เสียงของสาตาเคียนร้องโวยวายตามหลังไปต่อมาภายหลังตนก็ได้รับแจ้งเพียงแค่ว่าองคุลิมานตกจากกำแพงขาหักจึงถูกจับตัวได้อีกครั้งและถูกประหารในเวลาต่อมา แต่ตนเองที่ได้เห็นการทำพิธีสัจจกิริยาของ องคุลิมาลได้สำเร็จตามคำอธิษฐานแล้วนั้นตนจึงหมดสิ้นในความสงสัย ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อของกามนิตด้วยที่ว่า หากคำพูดขององคุลิมานไม่ได้เกิดจากความจริงแล้วพระแม่กาลีก็คงไม่ช่วยองคุลิมานให้พ้นไปจากพันธนาการต่างๆอย่างปาฏิหาริย์เช่นนั้นลงได้ซึ่งจากเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นเพราะแรงแห่งสัจจะในคำพูดขององคุลิมานและเมื่อเชื่อได้ว่ากามนิตได้เสียชีวิตไปแล้วจริงๆตนจึงมีเพียงความหวังเดียวที่จะได้พบกับคนรักอีก ในแดนสุขหาวดีได้เท่านั้นหลังจากนั้นสาตาเคียนก็มาพบบิดามารดาของนางอีกหลายครั้งเพื่อสู่ขอตนไปแต่งงาน บิดามารดาก็ได้มาขอร้องตนให้ออกเรือนด้วยที่ว่า จะเป็นการไม่ดีที่มีธิดาที่ไม่ได้ออกเรือนตามสมควรหลังจากนั้น1 ปีตนจึงใจอ่อนตามขอร้องของบิดามารดาแล้วยอมแต่งงานไปวาสิทธีได้เล่าเรื่องราว ในอดีตชาติของตนจนจบด้วยความเศร้าสร้อยกำนิดสังเกตเห็นว่าการระลึกถึงความหลังในอดีตที่เป็นทุกข์ก็สามารถทำให้อารมณ์หม่นหมองลงมาได้แม้จะดำรงอยู่ในสถานที่อบอวลไปด้วยความสุขแห่งนี้ ได้กามนิตจึงจูงมือวาสิทธีออกจากที่นั่นแล้วลอยไปตามสถานที่ต่างๆตนเคยไปมาแล้วก่อนหน้านี้ ซึ่งได้ผ่านป่าละม้อเหลือบหินทุ่งหญ้าและ สบู่ อื่นๆทุกๆที่ที่ผ่านไปนั้นก็จะมีเหล่าทวยเทพท่านอื่นๆ แวะเข้ามาทักทายด้วยมิตรไมตรีอันอบอุ่น โดยตลอดเทพธิดาองค์หนึ่งได้ถามทั้งสองว่าได้ไปเที่ยวที่คงคาสวรรค์มาแล้วหรือยังวาสิทธีจึงระลึกขึ้นมาได้ว่าครั้งหนึ่งในอดีตตนและกามนิตเคยได้อธิษฐานร่วมกันว่าจะมาพบกันที่คงคาสวรรค์และบัดนี้ก็เหมือนมีแรงดึงดูดให้นางอยากไปที่นั่นขึ้นมาและนางก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกนี้ได้จึงกล่าวลาในใจต่อเหล่าทวยเทพทั้งหลายแล้วลอยขึ้นสูงจนมองไม่เห็นสบัวทั้งหลายแม้เหล่าทวยเทพที่ล่องลอยอยู่ก็บังตาลงทุกที ในที่สุดทั้งสองก็ลอยอยู่เหนือ ที่ราบคล้ายทะเลทรายที่ปกคลุมไปด้วยพงหนามมองเห็นป่าตาลยาวเป็นพืชสุดลูกหลูลูกตาอยู่ข้างหน้าเมื่อมาถึงป่ามองไปข้างบนเหนือยอดตาลมีเสียงคล้ายโลหะกระทบกันดังก้องกังวานไปมามีแสงสว่างแปรบลาบลาบเป็นสายเป็นริ้วๆอยู่ข้างหน้าแล้ว ทันใดนั้นแสงสว่างเกิดแสงจ้าเข้าในตาจนต้องยกมือขึ้นมาบังไว้และเมื่อแสงสว่างจางไปก็พบว่าทั้งสองได้ลอยผ่านเขตของป่าดงตาลมาแล้วเห็นคงคาสวรรค์ปรากฏขึ้นอยู่ข้างหน้ามีกระแสน้ำสีเงินแผ่ยาวไปไกลจรดขอบฟ้ามีกระแสลมอ่อนๆอันสดชื่นลอยเข้ามาให้สูดดมกามนิตเห็นว่าวาสิฏฐีกำลังเลื่อนลอยไป ยังไม่มีสติกามนิตเกรงกลัวในอำนาจลึกลับของกระแสน้ำ จึงพาวาสิฏฐีกลับมาที่สบัวที่ตนเคยอยู่ทัน ทีเมื่อกลับมาถึงทั้งสองก็ลอยเปลืองระบำกับเหล่าทวยเทพองค์อื่น ท่ามกลางหมู่ดอกไม้ และเสียงดนตรีอันไพเราะจากคนธรรพ์อย่างมีความสุขทั้งสองไม่ได้ไปด้านของคงคาสวรรค์อีกเลยแต่มักจะไปทางต้นปริชาติไปพักผ่อนนอนเล่นอยู่ใต้ต้นปริชาติที่แผ่กิ่งก้านเป็นสง่าสูดดมกลิ่นหอมอันแปลกประหลาดจากดอกสีแดงเข้มเหล่านั้นแล้วควรระลึกถึงเรื่องราวต่างๆในอดีตชาติที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานานทั้งสองก็เริ่มเห็นภพชาติต่างๆชาติแล้ว ชาติเล่าบางชาติได้เห็นตนได้อยู่ในปราสาทราชวังบางชาติ ในกระท่อมธรรมดาแต่ไม่ว่าจะเกิด ในสถานะราชาหรือคนยากจน ก็จะพบว่าทั้งสองจะมีการแสดงความรักที่มีให้กันอย่างสม่ำเสมอบางชาติทั้งสองได้ครองคู่ด้วยความรักอย่างมีความสุขบางชาติทั้งสองต้องพลัดพรากจากกันด้วยวิบากกรรมแต่มีสิ่งหนึ่ง ที่ไม่ว่าจะเกิดในชาติใดจะสุขหรือทุกข์ความรักที่ทั้งสองมีให้กันจะคงอยู่อย่างมั่นคงเสมอาไม่เคยเปลี่ยนแปลงมีอยู่ชาติหนึ่งกามนิตได้เกิดเป็นวีรบุรุษผู้กล้าต้องจำใจจากนางผู้อันเป็นที่รักจากปราสาทระวังเพื่อไปทำศึกสงครามในศึกมหากาพย์มหาภารตะ เคียงข้างพระกฤษณะและพระอรชุนจนสิ้นชีวิต ในสมรภูมิรบและเมื่อนางทราบข่าวการจากไปของกามนิตก็ตัดสินใจก้าวเข้าสู่กองไฟที่ได้ก่อขึ้นเองเพื่อตามกามนิตไปในชาติหนึ่งกามนิตเกิดเป็นนักกวีที่ขับร้องเร่ร่อนไปทั่วมีพิณขนาดเล็กเป็นสมบัติติดตัวเพียงชิ้นเดียวได้รับการสืบทอดมรดกตกทอดมาจากบิดาคือความรู้ในการขับร้องบทเพลงสรรเสริญโบราณลี้ลับเช่นบทเพลงสรรเสริญพระอัคนีเทพ พระอินทร์ พระพิรุณและแม้แต่เทพอันไม่เป็นที่รู้จักองค์อื่นในบทเพลงขับร้องว่าด้วยสงครามบทเพลงขับร้องว่าด้วยความรักของหญิงสาว และ คาถาศักดิ์สิทธิ์สำหรับแม่วัวเพื่อให้ผลิตน้ำนมได้มากยิ่งขึ้น ส่วนในชาตินั้นวาสิฏฐีได้เกิดเป็นสาวเลี้ยงวัวในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ขณะที่กามนิต ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านนี้เป็นเวลาที่วัวควายต่างๆกำลังถูกต้อนให้กลับเข้าคอกกามนิตได้มีโอกาสทักทายกับวาสิฏฐีทั้งสองได้สบตากันเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอุทยานของกรุงโกสัมพีมีชาติหนึ่งทั้งสองได้เกิดเป็นกวางในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ทั้งสองเล็มหญ้าเคียงข้างกันลุยน้ำใสไหลเย็นด้วยกันมีชาติหนึ่งทั้งสองได้เกิดเป็นนกอินทรีโผบินในท้องฟ้าคู่กลอย่างมีความสุขมีชาติหนึ่ง ทั้งสองเกิดเป็นปลาโลมาแหวกว่ายใน มหาสมุทรคู่กันอย่างเพลิดเพลินทั้งสองปล่อยเวลาล่วงเลยไปขณะที่อยู่ใต้ ต้นปริชาติวันเวลาผ่านไปไม่รู้ตัวทั้งสองจมอยู่ในความสุขในการสูดดมกลิ่นหอมนี้แล้วจมอยู่ในความหลังในอดีตชาติจนวาสิฏฐีเอ่ยในใจขึ้นมาว่าอายุของเราทั้งสองยาวนานเท่าๆกันกับอายุของโลกนี้เลยทีเดียวกามนิตกล่าวในใจตอบว่าเป็นเช่นนั้นเราทั้งสองได้เร่ร่อนเรื่อยมาจนบัดนี้และเมื่อเสียชีวิตก็เป็นเหตุให้เกิดเป็นชีวิตใหม่ ในภพภูมิใหม่เป็นเช่นนี้เรื่อยมาแต่บัดนี้เราทั้งสองได้มาอยู่ในสถานที่ไม่มีความตายอีกต่อไปเป็นชีวิตที่มีแต่ความสุขอันเป็น นิรันดร์ขณะที่กามนิตกล่าวออกมานั้น ก็เป็นเวลาที่ทั้งสองกลับมาถึงสบู่ก็สังเกต เห็นสีของดอกบัวแดงของตนดูหม่นหมองและไม่สดเหมือนเดิมขอบดอกบัวเริ่มมีสีคล้ำส่วนบัวของวาสิฏฐีก็มีสภาพไม่ต่างไปจากของตนหันไปดูเพื่อนที่อยู่ในชุดน้ำเงินก็เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกันสังเกตได้ว่าที่ใบหน้าดูหม่นหมองไม่สดใสเหมือนที่พบเจอในครั้งแรกและมรอาการตกใจไม่ต่างจากตนและวาสิฏฐี และไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็พบสภาพเดียวกันนี้เหมือนกันไปหมดตรั่นพอกามนิตหันมามองดูดอกบัวของตนอีกครั้งก็เห็นกลีบดอกบัวกลีบหนึ่งค่อยๆคลายออกแล้วหลุด ร่วงลงสู่ผิวน้ำ ขณะเดียวกันกลีบดอกบัวอื่นๆก็เหมือนหมดแรงยึดเกาะแล้ว ร่วงลงสู่ผิวน้ำทั้งหมดดอกไม้อันสวยงามบนฝั่งต่างก็ร่วงลงสู่พื้นมองไปดูเหมือนมีอัญมณีหล่นอยู่เกลื่อนพื้นดินไปทั่ววาสิฏฐีมองมาทางกำนิตแล้วยิ้มอย่างเย็นใจพลางกล่าวในใจว่าเรื่องนี้พระองค์ทรงทราบอยู่ก่อนแล้วจึงได้ตรัสว่าเมื่อมีเกิดก็มีดับเช่นเดียวกับดอกไม้ในโลกมนุษย์ดอกไม้ในสวงสวรรค์ย่อมโรยราและร่วงโรยเช่นกันกามนิตถามในใจว่าใครกันที่เป็นผู้ที่กล่าวคำที่น่ากลัวและทำลายความหวังเช่นนี้วาสิฏฐีตอบในใจว่าผู้ที่กล่าวคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสสู้ชอบได้ โดยพระองค์เองพระศาสดาผู้มีความกรุณาต่อมวลมนุษย์ทรงนำทางผ่านการแสดงธรรมให้เราเห็นถึงความไม่เที่ยงของโลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกไม่ว่าจะสูงส่งหรือต่ำต้อยเทวดามนุษย์หรือปีศาจว่าล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงและทรงชี้ทางออกแห่งความไม่เที่ยงนี้กามนิตนึกในใจว่าควรเชื่อว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสถ้อยคำเหล่านี้จริงๆหรือแต่ตัวเราไม่เชื่อบ่อยครั้งที่คำกล่าวของศาสดาหลายๆองค์จะถูกเข้าใจผิดแล้วถูกถ่ายทอดต่อๆออกไปแบบผิดๆเสียอย่างนั้นครั้งหนึ่งที่กรุงราชคฤห์ตัวเราได้ พักแรมกับสมณรูปหนึ่งในบ้านของช่างปั้นหม้อท่านผู้เจริญนั้น ได้อาสาแสดงธรรมของพระพุทธองค์ให้ฟังแต่สิ่งที่กล่าวตอนนั้นกลับเป็นคำสอนที่น่าจะเป็นของลัทธิที่โง่เขลาและคิดค้นขึ้นมาเองถึงแม้จะมองเห็นถึงความบริสุทธิ์ใจในคำสอนนั้นก็ตามตัวเรามั่นใจว่าบรรดาผู้ที่ชอบอวดฉลาดก็คงจะถ่ายทอดพุทธวจนะอย่างผิดๆให้เธอฟังด้วยเช่นกันวาสิฏฐีกล่าวตอบในว่าที่ตัวเรากล่าวออกมาให้ฟังนั้น ไม่ได้ฟังมาจากใครแต่ได้ฟังมาจากพระโอษฐ์ของพระศาสดาโดยตรงเลยทีเดียวกามนิตคิดด้วยความตื่นเต้นว่านี่เธอได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระศาสดามา แล้วอย่างนั้นหรือวาสิฏฐีกล่าวตอบในใจว่าเป็นเช่นนั้นกามนิตเอ่ยในใจว่าวาสิทธผู้เปี่ยมสุขเป็นเช่นนี้เองใบหน้าของเธอ จึงฉายแววแห่งความสุขเมื่อระลึกถึงบุญคราวนั้นแต่ตัวเราเองก็คงจะมีความสุขเช่นกันถ้าไม่ใช่วิบากกรรมชั่วในอดีตตามมาทันในท้ายที่สุดจึงได้ตัดโอกาสไม่ให้ได้รับโอกาสที่จะได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ทำให้ต้องเสียชีวิตในระหว่างทางไปเฝ้าพระองค์ถึงแม้ความพยายามจะไม่ประสบความสำเร็จมาถึงตอนนี้เมื่อได้รู้ว่าผู้เป็นที่รักได้เฝ้าพระพุทธองค์แล้ว ทำให้ตัวเราสบายใจขึ้นขอได้โปรดเล่าเรื่องที่เธอได้มี โอกาสเข้าเฝ้าพระองค์โดยละเอียดด้วยเถิดเพื่อที่จะทำให้ตัวเราเข้าใจข้อความที่เธอได้กล่าวมาก่อนหน้านี้ทั้งสอง จึงมานั่งที่ดอกบัวของแต่ละคนแล้ววาสิฏฐีก็เริ่มเล่าเรื่องราวในหนหลังอย่างช้าๆต่อไป